โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะอยู่กับผมโปเกมเมอร์เหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะมาใช้เพชรนะ เพื่อที่จะซื้อชุดให้หมดเลยนะหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเพชรนะเราจะใช้ซื้อชุดนะ จะมาดูพลังของเราตอนแรกนะ อ่าเดี๋ยวผมจะกดไว้ในเครื่องคิดเลขก่อนนะว่าพลังมีเท่าไหร่นะ อ่าตอนนี้มีอยู่สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราซื้อชุดนะ ว่ามันจะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะ โอเคไปกันเลยนะ ชุดที่อยากได้นะชุดแรกก็นี่ฮะ เอาชุดนี้นะผู้หญิงเลยครับโอเคซื้อมาหนึ่งชุดแล้วนะ ชุดที่สองไอ้พวกนี้แพงไปครับแปดพันกับเก้าพันเนี่ยจะยังไม่ซื้อนะ ผมจะได้ซื้อชุดสามพันนะชุดต่อไปก็ชุดนี้ครับ บ้าบ อ่าเราจะเอาเป็น ชุดนี้นะ อ่าเอาชุดนี้ดีกว่านะ แล้วก็ชุดแรกอีกชุดหนึ่งนะ ซึ่งผมซื้อไปทั้งหมดนะฮะประมาณสี่ชุดใช่ไหมโอเคประมาณสี่ชุดนะฮะ จะไปดูพลังที่มันขึ้นมานะว่าเท่าไหร่นะ โอเคพลังก็ขึ้นมาประมาณเดี๋ยวเราผมจะลองคำนวณดูนะฮะ สองแปดหนึ่งแปดหนึ่งสอง โอเคพลังก็ขึ้นมาประมาณสามหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบเจ็ดนะ ซื้อมาสี่ชุดนะ โอเคก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าผมก็ได้ทำอีเวนต์อีเวนต์นี้ไปด้วยนะฮะ รับของก่อนนะฮะ ที่ดองมาก็หมดกันเลยนะฮะวันเดียวนะ ดองมานานมากใช้แป๊บเดียวนะ skill ทองสี่อันนะฮะ ป้าบป้าบป้าบอยากได้ heal กับ speed นะไม่ได้เลยนะ โอเคสี่เซตไปนะ อือหือแต่ละอัน อือหือ โอเคมาดูว่าจะได้ skill ทองหรือเปล่านะ ขอเพียงสีทองได้มาหนึ่งอันแล้ว สองโอ้ยได้อันเดียวนะสีทองตอนนี้ได้อันหนึ่งนะ ได้คอทองมาหนึ่งอันเราก็จะใส่เลยนะ โอเคใส่คอม่วงไปก่อนนะ ใส่คอม่วง โอเคอันนี้คอทอง โอเคครับส่วนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะใครที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าผมวันนี้สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ